สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง kamonnet koedkham เลขที่ สิบหก มสองหนึ่งศูนย์ โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับการโน้มน้าวค่ะ การพูดโน้มน้าวคือการสื่อสารที่มุ่งให้ผู้ฟังมีความคิดเห็นและความรู้สึกคล้อยตามผู้ฟัง ข้อควรคำนึงในการพูดโน้มน้าว การพูดโน้มน้าวเป็นการเปลี่ยนความคิดหรือพฤติกรรมของผู้ฟัง หากผู้ฟังรู้สึกต้องการเปลี่ยนความคิดหรือพฤติกรรม โดยมีเหตุผลเกิดจากการบังคับ หรือการทำให้รำคาญต่อการเข้ามาวุ่นวายของผู้พูด ลักษณะดังกล่าวนี้ถือว่าไม่เป็นการพูดโน้มน้าวนะคะ ข้อควรปฏิบัติในการพูดโน้มน้าวที่ดีคือ ผู้พูดควรมีความรู้ที่ชัดเจนในเรื่องที่พูด สร้างความรู้สึกเป็นมิตร ความน่าเชื่อถือ กระตุ้นให้มีอารมณ์ความรู้สึกร่วมกัน แสดงออกด้วยความจริงใจ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ย้ำเตือนให้ผู้ฟังรู้สึกได้ว่าหากปฏิบัติตาม จะได้สิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างการพูดโน้มน้าวนะคะ ยาไม่สามารถรักษาโรคได้ทุกโรค เพราะโรคแต่ละโรคเกิดจากเชื้อโรคที่แตกต่างกัน ตัวยาที่ใช้ในการรักษาก็แตกต่างกันด้วย คนที่ชอบซื้อยาชุดมากิน เวลาเจ็บป่วย ควรจะให้รู้ถึงโทษที่เกิดขึ้นตามมา นั่นก็คือ ระบบการทำงานของตับและไตถูกทำลายลง กระดูกผุตัวบวม เป็นโรคกระเพาะ ซึ่งออกมาในลักษณะใดนั้นขึ้นอยู่กับชนิดของยาที่กินเข้าไป เมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ขอให้ทุกคนเลิกซื้อยาชุดตามร้านขายกินเอง และให้ไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาที่ถูกวิธีค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ